สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องสมการกำลังสองครับซึ่งเรียนอยู่ในม.3 ภาคเรียนที่1นะครับ สมการกำลังสองครับให้โจทย์มาครับ x กำลังสองลบ6 x บวก1นะครับ ก็ วิธีทำวงเล็บ x กำลังสองลบ2คูณ3 x บวก3กำลังสอง วงเล็บลบ3กำลังสองลบ1นะครับ วงเล็บ x ลบ3กำลังสองวงเล็บปิด ลบ9ลบ1นะครับวงเล็บ x ลบ3กำลังสองวงเล็บปิดลบ9ลบ1นะครับ วงเล็บ x ลบ3กำลังสองวงเล็บปิดบวก รูท10กำลังสองวงเล็บ x ลบ3ลบรูท10วงเล็บปิดวงเล็บเปิด x ลบ3รูท10ทั้งหมดนี้นะครับใช้สูตร สมการหน้าหลังกำลังสองบวกหน้าหลัง กำลังสองบวกเข้าและลบออกตามด้วยตัวสุดท้ายนะครับก็มีสำหรับ แค่นี้นะครับในสมการกำลังสองครับผมครับ